ผัว
เอาแล้วครับ
พาผู้หญิงมาอีกแล้ว รู้ว่าผัวรักสมัครสมานจะคิดแต่งงานเมียใหม่
เอาแล้ว
เหมือนไฟมาจี้กลางหัวใจ คิดแล้วก็ให้ห่อเหี่ยว อยากเอามีดกระชากใจชายที่มีนิสัยเจ้าชู้ เห็นเมียเหลือเด่นมีเอ็นดูเฮ้ยวันนี้ละกูชายเดียวขอถามสักข้อขอแก้ไข ฉันมีอะไร ไม่มันเขาเล็กใหญ่มียอมยอมเยาคงไปลงอีสาวมีเขี้ยวใครจะยกเครื่องใหม่ก็ไม่สำคัญ คงจะฟิตกว่าฉัน หน่อยเดียว อีนันทยา เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับกูสิโรชินี เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร วันนี้แหละมึง ตายตาย
ว่าหม่อมฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลย เจ้าพี่อยู่ที่ไหนกันเล่า
แหม ละครเรื่องนี้ มันช่างดราม่าดีซะเหลือเกิน ผู้หญิงสมัยนี้นี่ก็แปลกนะ พอพี่ตายปุ๊บ ก็จับเอาน้องทำผัวปั๊บเชียว
ถวายบังคมพระเบคะพระพี่นางสิโรชินี
ขอบใจนะมินันทยา ที่หล่อน ยังให้ความเคารพฉันอยู่
แต่ขอเดชะ หม่อมฉันคิดว่าสิ่งที่พระบิดาพูดมาสักครู่ หม่อมฉันว่ามันไม่ถูก เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันไม่ใช่ความต้องการของหม่อมฉันเลยแม้แต่น้อย แต่ว่ามันเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อทรงบดินทร์ ซึ่งหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันขัดคำสั่งเสด็จพ่อไม่ได้เลยค่ะ
ทำไมจะขัดไม่ได้ ถ้าหล่อนไม่อยากแต่งงาน ก็แค่กราบทูลกับเสด็จพ่อ อ๋อ หรือว่าหล่อนน่ะ มันเป็นผู้หญิงจำพวก ปากอย่างใจอย่าง ความจริงแล้ว ก็อยากจะแต่งงานกับเจ้าพี่กฤษดาจนเนื้อตัวสั่นไปหมด
หาไม่ได้นะเบค่ะ
เพราะฉะนั้น ฉันขอยื่นคำขาด
พระพี่
ขอให้หล่อนออกไปจากชีวิตของเจ้าพี่กฤษดาเดี๋ยวนี้
ถ้าพระพี่นางต้องการเช่นนั้น ทำไมพระพี่นาง ไม่ไปทูลขอต่อเสด็จพ่อเองล่ะเพคะ
อ๋อ ทูลขออย่างนั้นเหรอ แกอวดดีกับกูเหรอ
พระพี่นาง ผมฉันไม่อยากมีเรื่อง กลับไปเถอะเพคะ
มีเรื่องมีผัวทำตัวขยัน จริงนะแม่นันทยา
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
มันเด็กกว่าต้องข่มเอาไว้ก่อน
แหม
อีเรื่องมีผัวทำตัวขยันจริงนะเมนันทยา กิเลสมันฉีดจนชินชาแม่ทำหน้าตาสดชื่นเคยเป็นคู่รักกับพาราดอนทำเดือดร้อนขัดข้อง
พระพี่นาง
ไม่ได้พี่ มึงมาเอาน้อง
ไม่จริง
ทั้งที่เป็นของคนอื่นผูกเป็นคู่คิดคู่ขาเป็นผัวของข้าทุกคืนทุกคืน พูดดีๆไม่รู้เรื่อง
ความจริงฉันก็รู้ไม่ได้ ปิดหู ปิดตา
รู้แล้วทำทำไม
ตอนนี้จะได้ กับกฤษดา องค์พระ ราชาหยิบยื่นเมียตบ เมียแต่งอยู่ในตำแหน่งราณี อยากมันเป็นตำแหน่งที่ ดี
มันเยอะเยอะ
กว่าสตรี คนอื่นต้องทนหน่อยคอยจนแย่ ทุกอย่างยอมแพ้ ตัวยืน
ถ้าอย่างนั้น มึงก็แพ้ต่อไปก็แล้วกันโอ้ยอีนาเทีย บอกแล้วสิเจ้าพี่กฤษดาเขาเป็นของกูคนเดียว ถ้าไม่อยากเจ็บตัวอยากหาเรื่องใส่ตัวอย่ามายุ่งกับเจ้าพี่กฤษดาเข้าใจไหม
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแล้ว ตอนนี้ เอา เอาเฮ้ยบอโอ้โห ตบของเก่าโชว์ของใหม่
เป็นไงบ้างอะเจ็บตรงไหนฮะดูที่หน้าเนื้อแดงหมดเลยเนี่ยเจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหมเดี๋ยวพี่จัดการให้ พี่จัดการให้นะ โรชินี
เจ้าพี่
นี่อะไรกัน
เจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงเจ้าพี่
เขาตัวแค่นี้เอาไปทำ
ตบหน้าหม่อมฉันต่อหน้าอีนันทยาเจ้าพี่หม่อมฉันเป็นใครฮะตัวแค่นี้ตัวแค่ไหนมันก็เท่ากันทั้งนั้นนั่นแหละเจ้าพี่หม่อมฉันเป็นเมียตบเมียแต่เจ้าพี่มาตบหน้าหม่อมฉันต่อหน้าอีนันทยา
เขาตัวแค่นี้จะมา หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด เฮ้ยหยุด หยุด ไปตบไปตีไม่ดีขึ้นเลยไง พี่ขอโทษนะ
เจ้าพี่เบคะ
เดี๋ยวพี่จัดการให้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้
เป็นไงบ้างเนี่ย
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว หม่อมฉันไม่อยากคนอื่นมายุ่งเกี่ยวด้วย
อืม
หวังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ คงจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายนะเบคะ
พี่เข้าใจเดี๋ยวพี่
เพราะถ้ามีครั้งต่อไป หม่อมฉันนันทยา ไม่ยอมเด็ดขาด
นะพี่ขอโทษนะ
ป้าขา
โอ้โห อุ้ยป๋าขนลุก จ๋า
ป้าป้าเลือกเอาก็แล้วกันนะคะ
อืม
ว่าป้าเนี่ยจะชอบสาวเลขสองไซส์ เอ็กซ์ เอส หรือว่าป้าจะชอบสาวรุ่นใหญ่ไซส์
อืม
เอ็กซ์ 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 แอล นะ
โอ้โหแม่ง double X เบิ้ลเลย เธอ เธออยู่ไหน อย่าจากฉันไป
นี่ฉันอยู่นี่เนี่ยมานี่
อุ้ย
เจ้าพี่ เจ้าพี่ทำแบบนี้ได้ยังไง อินทยา มันมันหยามเกียรติของฉันฮะแล้วเจ้าพี่มาตบหน้าของฉันต่อหน้าอินทยาทำแบบนี้ได้ยังไงล่ะพี่คะ
หยุดเดี๋ยวนี้ สิโรชินี ทำอะไรไว้หน้าฉันกฤษดาบ้าง ที่ตรงนี้ เป็นที่ ของนันทยาเขา ไม่ใช่ที่ของเจ้า แบ่งเขตให้อยู่แล้ว ทำไมล่วงล้ำแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่จำเป็นไม่มีธุระ อย่ามาเหยียบที่นี่อีกจำไว้ มาทำไม
ทำไม เมื่อก่อนผมแค่จะเข้าจะออกที่นี่ ก็ไม่เห็นมีใครหน้าไหน มันจะกล้าว่าผมฉันเลยสักคน อ๋อ ใช่สิ เดี๋ยวนี้นะ หม่อมฉันซีโรชินี มันไม่มีความหมายต่อไปแล้ว ที่หม่อมฉันมาที่นี่ หม่อมฉัน จะมาทวงสิทธิ์ความเป็นเมีย หม่อมฉันมาที่นี่ จะมาทวงสิทธิ์ความเป็นแม่ แล้วก็จะมาทวงสิทธิ์ให้ลูกมีท้องกับหม่อมฉันยังไงล่ะ
ไม่ต้องทวง ทวงเพื่ออะไรอ่ะ เธอฟังให้ดีนะ ทุกทุกวันนี้ฉันกฤษดา ทำทุกอย่างเพื่อเธอและก็ลูกในท้องอยู่แล้ว
ไม่จริง ที่เจ้าพี่ทำทุกอย่างเจ้าพี่ทำเพื่อตัวเจ้าพี่เองเจ้าพี่มันเห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัวเหรอ เธอรู้ไหม ฉันใช้ความคิด ฉันหลงแรงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เพราะเธอกับลูกเพื่ออนาคต ถึงขนาด วางแผนการ ฆ่าท่านพี่พลาดอนฉันก็ทำมาแล้ว
ข้าวพระดอน
ใช่มันตายไปแล้วรู้ไหม
เจ้าพี่ทำแบบนี้
มันตายไปแล้วไง
สายตาของนาง
ฉันวางแผนฆ่ามัน
หยุดก่อนพี่คะ
เพราะความเงียบของลูก
ผมฉันรู้แล้ว
และก็ฉันในอนาคต
หยุดก่อน
เพื่อเธอด้วยนี่ไงเธอจำไว้ดิ
ถูกแล้วพี่คะ
โลทีนี้ทำไมไม่ฟังต่อล่ะ
ความจริงถูกเปิดเผย
ไอ้กฤษณะ มึง
ทำให้พระองค์ทรงบดินทร์รู้แล้ว บุคคลที่